สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนไทยลั่น แบนไม่เที่ยวลาวอีกแล้ว มาลาวมีแต่โดนเจ้าหน้าที่ไถเงิน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ คนไทยสุดจะทน จนลั่นวาจาว่าประเทศลาวไม่น่าเที่ยวอีกต่อไป หลังจากมาเที่ยวประเทศลาวแต่สุดท้ายก็มาเจอตำรวจปรับเงินแบบงงๆ ทำให้คนไทยหลายคนแห่เปลี่ยนใจยกเลิกไม่มาเที่ยวลาวอีกต่อไป เป็นกระแสดราม่าอีกครั้งในสังคมออนไลน์ของสองชาติลาวไทย หลังจากมีหนุ่มไทยคนหนึ่งสุดจะทนจนต้องออกมาอัดคลิประบาย ว่าตนเองนั้นได้ลองขับรถจากประเทศไทย เพื่อข้ามมาเที่ยวในสปป.ลาว โดยการเดินทางมาท่องเที่ยวของหนุ่มไทยก็เกือบจะปกติดี แต่สุดท้ายกลับปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวนั้นได้มีการเรียกปรับในข้อหาฝ่าไฟแดง ทางด้านหนุ่มไทยก็ได้มีการปฏิเสธ พร้อมทั้งมีคลิปวิดีโอหลักฐานยืนยันจากกล้องภายในรถ แต่กลับปรากฏว่าทางด้านของเจ้าที่ตำรวจปฏิเสธที่จะดูคลิปวิดีโอ ถามหาเอกสารใบขับขี่แทน ทางด้านหนุ่มไทยก็มีเอกสารครบถ้วนในการเดินทางไปในสปป.ลาว สุดท้ายตำรวจกลับยึดเอาใบขับขี่ของหนุ่มไทย เพราะมีการปรับเงินไปจำนวน 300,000 กีบ โดยทางหนุ่มไทยนั้นก็ได้มีการจ่ายไป 1,000 บาท ไม่มีการทอนเงินเลย หนุ่มไทยกล่าวว่าโดนตำรวจลาวเรียกเอกสารครบก็ไม่ได้ทำให้คุณรอด ตำรวจบอกว่าเราฝ่าไฟแดง เราบอกว่ามีกล้องดูไหม ตำรวจไม่ดู แต่ตำรวจถามหาเอกสารแทน เสียเงินจ่ายไป แต่ไม่ทอนเงิน คุณทำกับนักท่องเที่ยวแบบนี้เหรอ ประเทศลาวน่าเที่ยว แต่แค่มีคนบางกลุ่มทำให้ไม่น่าเที่ยว โดยคนไทยหลังจากได้เห็นคลิปส่วนใหญ่เห็นว่า เจอแบบนี้เซ็งเลยนะ ว่าจะไปเที่ยวสงสัยต้องยกเลิกเปลี่ยนโปรแกรม ขอบคุณที่ทำคลิปออกมา แบนยาวเลยนะลาวๆน่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงพอสมควรกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของประเทศลาว ในระยะที่ผ่านมารัฐบาลลาวก็มีการประกาศให้ปี 2024 ที่จะมาถึงนี้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวของประเทศลาว มีการปลุกระดมให้ประชาชน เจ้าหน้าที่ทั่วประเทศเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยว จากต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่มาท่องเที่ยวในประเทศลาวมากที่สุด แต่ในระยะที่ผ่านมา กระแสดราม่าต่างๆ ในสังคมออนไลน์ ไปจนถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวนั้น ก็ยังมีการทำผิดกฎระเบียบวินัย มีการปรับเงินนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยทำเอาคนไทยหลายคนแห่กันแบนไม่มาท่องเที่ยวประเทศลาว จนทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยลดฮวบพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวนั้นต้องทุกข์ระทม ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า อย่าโทษคนอื่นเลยครับ ต้องโทษตัวเองเด้อพี่น้อง สปป.ลาวน่ะ คนไทยเราน่ะก็ไม่เข็ดเลยน้อ ไม่ใช่ครั้งเดียว มันก็เกิดซ้ำๆซากๆ บ้านเราก็มีที่ท่องเที่ยว ไม่อดไม่อยาก งึดหลาย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอบใจคนไทย งดเที่ยวลาว ปล่อยให้ทัวร์ศูนย์เหรียญจีนน่ะเข้ามาเที่ยว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลาวขอโทษ ขอโอกาสคนไทยอีกครั้ง แต่ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วสำหรับโอกาส และก็ร้องผ่านสื่อ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมก็คิดว่าจะไปเที่ยวลาวสักวัน แต่พอเจอแบบนี้น่ะ คงเปลี่ยนความคิดละ ไม่ไปดีกว่า กลัวจะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆ ปล่อยให้ประเทศเขาพัฒนาเองกันต่อไปเถอะ แต่บอกเลย ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะ ก็ทำใจไว้เลย ลาว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวแห่อวดซื้อสินค้าไทยหมดเกลี้ยง สวนกลับกระแสล้มละลาย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ สัญญาณของความเจริญ หลังเซเว่นอีเลฟเว่นที่เปิดในนครหลวงเวียงจันทน์ เปิดยังไม่ถึง 24 ชั่วโมง สินค้าแต่ละอย่างนั้นกลับหมดเกลี้ยงขาดสต็อก ทำเอาประเทศลาวนั้นต่างพากันอวดว่า มีแต่คนรวย ยังไงก็ไม่มีทางที่จะล้มละลาย เป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนถึงความนิยมสินค้าไทยของคนลาว เพราะหลังจากร้านสะดวกซื้อแฟรนไชส์ใหญ่ระดับโลกอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นได้มีการเปิดสาขาในนครหลวงเวียงจันทน์ ภายใต้การบริหารและการลงทุนโดยบริษัท CPALL จากประเทศไทย หลังจากที่ได้มีร้านที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าได้รับความสนใจและการตอบรับอย่างล้นหลามจากคนลาว ไม่เพียงเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ แต่ยังรวมไปถึงคนลาวที่อยู่ในรอบๆนครหลวงเวียงจันทน์ ก็พากันแห่เดินทางมาซื้อกัน เพื่อไปสัมผัสถึงคุณภาพของการบริการและสินค้าต่างๆ ที่ส่งตรงจากประเทศไทย จนทำให้คนลาวนั้นแห่พากันตะลึงว่า นี่แหละเป็นสัญญาณของความเจริญในประเทศลาว นอกจากนี้ยังมีคนลาวจำนวนมาก พากันแห่ไปทำคลิปวิดีโอรีวิวร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของประเทศลาว ว่าจะมีความใกล้เคียงหรือมีความแตกต่างกันขนาดไหนกับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย ปรากฏว่าคนลาวส่วนใหญ่พากันตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งนี้มีคุณภาพมาตรฐานเทียบเท่ากับประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของการบริการของพนักงาน รวมถึงสินค้าต่างๆ ที่ล้วนแล้วมาจากประเทศไทย เกือบพูดได้เลยว่า ยกเอาเซเว่นอีเลฟเว่นจากประเทศไทยมาที่ประเทศลาวเลยก็ว่าได้ ราคาสินค้าก็สมเหตุสมผล ไม่แพงเกินไป คนลาวส่วนใหญ่สามารถซื้อจ่ายได้ปกติ ราคาเป็นกลาง ไม่สามารถโก่งราคาได้ มีการรับแต่เงินกีบ ไม่เหมือนร้านค้าทั่วไปนั้น ความสะดวกสบายของการบริการและคุณภาพของสินค้าต่างๆ ทำให้คนลาวแทบไม่สนใจว่าราคาจะแพงหรือถูก เมื่ออิงตามกับของราคาร้านทั่วไป ล่าสุดมีภาพที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ที่แสดงให้เห็นถึงแผงวางสินค้าในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในปัจจุบันสินค้าต่างๆหมดเกลี้ยง ถึงแม้พนักงานจะมาจัดวางสินค้าต่อ ยังไม่ถึงชั่วโมง คนลาวก็แห่มาซื้อสินค้า จนสินค้านั้นเกือบขาดสต็อกกันไปเลย โดยเฉพาะสินค้าไทยที่เป็นประเภทอาหารสำเร็จ รูปจากแบรนด์ CP ของไทย ซึ่งถือว่าหายากในสปป.ลาว ทำให้คนลาวจำนวนมากพากันแย่งกันซื้อกันจนหมด โดยเฉพาะสเลอร์ปี้ที่เป็นจุดขายหมดเกลี้ยงไปตามๆกัน เหลือสินค้าบางอย่าง เช่น ผลิตภัณฑ์จากประเทศลาว คนลาวแทบไม่สนใจ เลือกซื้อแต่สินค้าจากประเทศไทย ทำให้คนลาวจำนวนมากแห่มาโพสต์ว่าคนลาวมีแต่คนรวยๆ มีเงินซื้อจนสินค้าหมด โดยภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนลาวเชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นทางประเทศไทย เพราะราคาสมควรกับชาวลาวถูกใจ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยินดีนำเด้อ ทุกอาชีพมีการแข่งขัน จุดเด่นของเซเว่นอีเลฟเว่นคือความสะดวกสบาย มีทุกอย่างถ้าคุณต้องการ จัดร้านเป็นสัดเป็นส่วนหาของง่าย แต่เซเว่นน่ะไม่สามารถเปิดตามหมู่บ้านได้ เพราะก่อนเปิดเซเว่นน่ะจะมีการสำรวจวิเคราะห์ทำเล อย่างตอนนี้น่ะอำเภอบ้านผมอรัญญประเทศ มีเซเว่นถึง 15 ร้านเลยครับ ถือว่าเยอะมาก แต่จะเปิดแค่ในตัวเมืองเท่านั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนลาวคิดถูกแล้ว ในช่วงเวลาค่าเงินตกนี้ ต้องรีบเปลี่ยนเงินกีบเป็นสินค้าโดยด่วน ตุนสินค้าไว้ก่อนที่ราคาจะแพงกว่านี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เด็กๆจะได้มีงานทำนะคะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนลาวยังมีกำลังซื้ออยู่นะ เซเว่นจงเจริญที่ช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับคนลาว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ